สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ ครับมาฮอดแล้วครับสำหรับตัวเลขครับมาฮอดมาถึง มือทางช่องเชียงยาพาเลาะแล้วครับสำหรับตัวเลขดีครับตัวเลขเด่นครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาตัวเลขงามๆครับ เอามาตอนมาฝาก FC สุผู้สุคนนะครับเด้อครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธล่ะครับวันพุธที่27เนาะครับเนาะ วันพุธที่27พฤศจิกายน67ล่ะครับพ.ศ.ครับ ครับมื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ มีแนวทาง ครับเป็นตัวเลขของลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับของเก๋ใหญ่เมืองทองครับ ครับก็คือวันจันทร์ก็สิมีผู้โชคผู้หมานอยู่เนาะครับเนาะครับวันจันทร์ที่25พฤศจิกาครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็ถือว่าโอเคงามครับ ครับถ้าเข้าก็เข้ามาตลอดแหละครับของเพิ่นนะครับ 4-5 งวดติดกันครับ ถ้าบ่เข้าก็เป็นเลขวิ่งเลขรูดเข้าครับอันนี้ก็มาแนวทางเก่าแหละครับของเพิ่นครับ ลาวพัฒนาครับอันนี้เป็นชุดนี้เป็น งวดวันที่25เลยครับเด้อครับวันจันทร์ครับ วันจันทร์ที่แล้วล่ะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธเนาะครับเนาะครับ ก็มาเบิ่งก่อนครับการไปการมาของเพิ่นครับ เพิ่นเข้าบ่ครับงวดที่แล้วของเพิ่นก็ถือว่าโอเคงามครับเข้าหมดครับถึง ตัวรูดครับรูดบนรูดล่างเข้าครับ สำหรับเลขที่ออกเนาะครับเนาะ เลขที่ออกก็เป็นเลข771ครับ7162ครับ รูดเข้าครับรูด เพิ่นให้รูด7กับ1ครับ เข้าทั้ง7ทั้ง1แหละครับเพราะว่าเลขออกมา71เนาะครับเนาะครับเลขล่างก็เป็น71แหละครับ ครับ71ครับ สำหรับเลขเพิ่นรูดมา7กับ1ครับกลมเด่น1ครับ เลขวินเลขเคียงของเพิ่นก็1กับ02 02 17มา3ตัวครับ2 1 2 6โอ้ก็เกือบแตก3ตัวบนตัวครับเลข เป็น7ซื่อๆนะครับเนาะถ้าเป็น6นี่แตก3ตัวบนละครับเลขวินเพิ่นนะครับ217ครับอันนี้เป็น216ครับ ครับสำหรับจับคู่ของเพิ่นก็จับคู่มากับ11แหละครับ11 16 17เข้าเต็มๆครับ เข้า อันนี้ก็เข้ามาครับเข้า3ตัวครับ ก็มี77 78 78 18แหละครับ ก็งามอยู่เนาะครับเนาะครับ798 798 781 781ครับบ่มี6ครับเอา ครับบ่เป็นหยังขาด6ครับ ก็ถือว่าเลขของเพิ่นก็มางามครับ อันนี้เป็นชุดงวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับงวดที่แล้วของ เก๋ใหญ่ครับ ชุดของเก๋ใหญ่เมืองทองครับ ครับเอา สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็มาฮอดมาถึงแล้วครับเอามาตอนมาฝาก FC เนาะครับเนาะครับสำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับผู้ขัดก็ผ่านซะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางแหละครับเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับฮักแพงกันเนาะครับเนาะครับ เอามาตอนมาฝากสุผู้สุคนนะครับเด้อครับ ครับอันนี้เป็นตัวเลขครับเป็นเลขลาวพัฒนาล่ะครับ ตัวเลขว่าลาวว่าไทยครับครับมีมาให้เบิ่งนะครับเนาะครับอันนี้เป็นลาว งวดประจำวันที่27ล่ะครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ก็หลุดคำว่าหลุดของเพิ่นก็หลุดหน่อยล่ะครับ27พฤศจิกายนครับ67เนาะครับเนาะพ.ศ.ครับ ครับชุดนี้สำหรับเลขรูดของเพิ่นครับเอาไปรูดเบิ่งเด้อครับเด้อครับ เอาไปวิ่งไปรูดครับไปวิ่งเลยครับวิ่งรูด วิ่งรูดไปที่2ครับ2กับ0นะครับเด้อครับ2กับ0เนาะครับ ครับสำหรับเลขจับคู่ครับเลขวิ่นครับเอาไปวิ่นเอาครับ7 8 9 7 8 9 0ครับ7 8 9 0อันนี้เป็นเลขวิ่นครับวิ่น วิ่นเนาะครับเนาะครับ ก็สิเข้าใจอยู่ครับเพิ่นได้ส่งมาหลายงวดแล้วครับสำหรับเลขวิ่นของเพิ่น7890ครับสำหรับเลขจับคู่ที่นี่ครับเลขจับคู่ของเพิ่นมี6คู่ เพิ่นให้มา6คู่ ก็มี02เลขจับคู่นะครับเด้อครับ02 02 40 40 24 24เป็น22 22 23 25ครับ25เน้นไปทั้ง2ตัวนี่ครับหลายครับเอา ครับอันนี้เป็นเลข6เลข2ตัวมี6คู่ครับเลข2ตัวมี6คู่เนาะครับเนาะ ครับอันนี้เป็น เลข3ตัวที่นี่ครับ เลข3ตัว เลข3ตัวสิเป็น7 720 720 เอาเพิ่นกลับเอาครับ กลับให้พร้อมครับ เพิ่นกลับให้แล้วครับ มากลับตัวทั้งอื่นก็กลับเอาครับ 7 7 อีกครับ 790 ครับ บ่มีแต่ 8 เนาะครับเนาะ ครับ 8 ครับ อันนี้เป็นเลข 3 ตัว เลข 3 ตัว เลข 3 ตัวนะครับเด้อครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ครับ มาเบิ่งตัวกลมตัวเด่นของเพิ่นครับ ที่นี่ครับ ตัวกลมตัวเด่นของเพิ่น สำหรับเลขกลมเลขเด่นครับ เป็นลาวเด้อครับเด้อ วันที่ 27 ครับ เลขรูดครับ กลมเด่นไปที่ 2 ครับ ครับ กลมเด่นไปที่ 2 ครับ อันนี้เลขวินครับ เอาไปวินเอาครับ ครับ สำหรับชุดนี้เป็นของเซียนนอนนาเนาะครับเนาะ โอ้ ของเจ๊ใหญ่ครับ โทษทีครับ โทษที โทษที เซียนนอนนาไปแล้วครับ เซียนนอนนาออกแล้วครับ ครับ เซียนนอนนาลงไปแล้ว ลงไปแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เจ๊ใหญ่เมืองทอง เจ๊ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ เจ๊ใหญ่ โทษที เจ๊ใหญ่ครับ เจ๊ใหญ่เมืองทอง เอา ของเจ๊ใหญ่นะครับเด้อ ของเจ๊ใหญ่เป็นของเจ๊ใหญ่ครับ ของเซียนนอนนาครับ ได้ลงไปแล้วครับ ลงไปแต่เมื่อวานนี่เนาะครับเนาะ ครับ เอา ขอโทษทีครับ ครับ สำหรับตัวกลมเด่นของเพิ่นสองตัว กลมเด่นไปที่ 20 ครับ 20 ครับ ตัวรองของเพิ่น ของเจ๊ใหญ่ ตัวรองไปเป็น 22 ครับ 22 เด้อครับเด้อครับ หน้าหลังครับ กะบ่ฮู้จักบนล่างล่ะครับ เอาฝากไปเด้อครับเด้อ บนล่างครับ อันนี้ชุดของเจ๊ใหญ่ครับ ของเจ๊ใหญ่ครับ เน้นย้ำครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ นี่ตัวเลขงามๆครับ ตัวเลขงามๆครับ มื้อแลงเนาะครับเนาะ ครับ มื้อแลง โชคๆ มันๆ ครับ ร่ำๆ รวยๆ มื้อแลงครับ สำหรับตัวเลข ครับ สวยๆ งามๆ ครับ สำหรับตัวเลขลาวพัฒนา มื้อแลงวันที่ 27 พฤศจิกา 67 แล้วครับ รูดไปที่ 2 กับ 0 แล้วครับ ก็อย่าลืมเลขวินเพิ่นเด้อครับเด้อ ครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็งาม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องแล้วครับ ขอให้พี่น้องเอฟซีอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อ ครับ โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ